สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันกับจเด็จมือทองเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสเปนนะครับผมนะอรุมเจาะเลยครับคุณผู้ชมครับนะไม่พอแค่นั้นในร้านอาหารของจเด็จมือทองที่เป็นจานหลักในรอบเช้านะครับอาร์เจนตินาบราซิลครับคุณผู้ชมครับนะโอ้โหสวยสดงดงามครับคุณผู้ชมครับหากใครได้ติดตามนะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับไม่ยากนะครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องครับผมนะฮะส่วนในช่วงนี้นะครับผมนะก็จะมีรายการทีมชาตินะครับผมนะหลายรายการครับคุณผู้ชมครับนะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฟุตบอลโลกนะครับผมนะก็จะเป็นโซนยุโรปนะครับผมนะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมนะให้ได้ติดตามกันครับคุณผู้ชมครับแต่หน้าช่องของจเด็จมือทองนะครับจะมีเพียงแค่หนึ่งเมนูเท่านั้นนะครับผมนะถ้าอยากจะรับประทานมากกว่าหนึ่งเมนูเข้าไปกินกันในร้านอาหารของจเด็จมือทองครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะก็ไม่น่าจะดึกจนเกินไปนะครับผมนะในคืนวันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจเด็จนะครับจะมองไปในโซนของหมู่เกาะแฟโรตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของโครเอเชียครับต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับผมนะที่มี ranking นะครับผมนะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชมครับนะแล้วมาดูนะครับผมนะฮะผลงานล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับสองรายการนี้ไม่เคยเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนะทางด้านของหมู่เกาะแฟโรก็เพิ่งอร่อยจากยิบรอลตามาล่าสุดนอกนั้นนะครับผมนะสะดุดมารัวๆเลยครับตัดภาพนะครับผมนะมาทางด้านของโครเอเชียครับคุณผู้ชมครับนะก็ทำได้ดีแหละนะครับผมนะล่าสุดนะครับอร่อยกับสหเช็คแบบขาดๆครับแล้วก็ทางด้านของยิบรอลตาแบบขาดๆเลยทีเดียว นะครับผมนะต้องบอกตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนะว่าสองรายการนี้นะครับผมนะเป็นใครก็น่าจะมองโครแอตเหมือนจะเด็ดนั่นแหละนะครับผมนะในเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับผมนะในส่วนของศักยภาพครับคุณผู้ชมครับนะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะใครที่มองแบบเดียวกันนะครับผมนะก็เก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวโครแอตนะครับผมนะฮะหนึ่งจานครึ่งครับคุณผู้ชมครับถึงรอบที่แล้วนะครับผมนะหมู่เกาะแฟโรจะอร่อยมาครับคุณผู้ชมครับนะแต่รอบนี้ต้องบอกเลยนะครับผมนะว่าเจองานช้างอย่างโครเอเชียเข้าไปนะครับผมนะใครๆก็ต้องมองโครเอเชียนั่นแหละคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะอย่าลืมนะเก็บกระเป๋าไปเที่ยวโครแอตนะครับผมนะขอให้อร่อยครับส่วนเมนูอื่นๆนะครับผมนะสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในร้านของเจริญพิทองทางเข้าอยู่ที่ในช่องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ